อ่าแต่ทำให้ดูนะครับ ที่ถามมา ก็มันจะเป็น radio สองอันถูกไหม สร้าง radio ขึ้นมาก่อน radio หนึ่ง radio สอง radio หนึ่งให้เป็นหนึ่งร้อยบาท อ่ารู้สึกจะอยู่ใน group box ด้วยใช่ไหม group box เอามาใส่ใน group box radio หนึ่งเอาเป็นหนึ่งร้อย radio สองเป็นสองร้อย แล้วก็อันนี้เป็น อ่าราคา แล้วก็มีจำนวนอยู่ข้างล่าง ส่วนข้างล่างจะเป็น list box อ่า list box มาใส่ แล้วก็เป็น text box นะบอกราคา ตรงนี้บอกราคา ก็มีปุ่มตกลง แบบไม่ต้องใหญ่มากใช่แค่พอ ตรงฟอร์มให้มันสตาร์ตตรงกลางแล้วกัน center ตรง list box ก็มาใส่ราคาก่อน ได้จำนวนก่อน ก็ลอง play เล่นดูก่อน ก็คือให้เลือกนะ แล้วก็ใส่จำนวนกดตกลง ราคาจะขึ้นตรงนี้ คราวนี้เรามาลองไล่ทำนะ ทำแบบเหมือนคนทำไม่เป็นนะ แบบมันทำไม่เป็นเลย ลองฝึก ก็ตอนทำก็ต้องมาทำที่ปุ่มตกลง button ตกลง ตอนนี้เราต้องมี radio ก่อนนะ radio สองอัน เงื่อนไขมีสองอัน ก็เขียนไปก่อนก็ได้นะทำทีละอัน เหมือนคนทำไม่เป็นอ่ะ
Ahora.
อ่ะ นี่ radio หนึ่ง ก็ต้องทำสองอันแล้วนะ สอง radio อ่ะ มีสองอันแล้วต่อไปก็มาทำตัว list box
ใกล้จะเที่ยงแล้วนะเนี่ย ไปหาอะไรกินกันไหม อะไรกินกันไหม
ต่อมาเรามาสร้างตัวแปรก่อนนะสร้างตัวแปรก่อน
หิวแล้วเหรอ หิวแล้ว
อาจจะเป็น dim ab
น้องอยากกินอะไรวันเนี้ย
น้องอยากกินอะไรอ่ะ ลูกอม น้องอยากกินลูกอมแม่
ไม่ใช่หิวข้าวเหรอ
กับหนึ่งร้อยนะ แล้วก็ dim b as integer
ไปซื้อลูกอมที่เซเว่นกัน
เท่ากับสองร้อย
ใช่ปะ
อ่าแบบนี้ ตรงเนี้ยตรงตรง radio check เนี่ย
นิดหน่อย
ก็ใส่เท่ากับ
ไอ้ไอ้น้ำมันผ่านแบบนี้ผ่านไหม
true ลงไปด้วยนะว่ามันเป็นจริง พอเราทำเสร็จแบบนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำตัวแปรตัวที่สามนะครับ เพื่อรับค่า แต่มันก็เป็นเขียวๆอยู่เพราะยังไม่มีตัวแปรมารับนะก็เว้นไว้ก่อนไม่เป็นไร ต่อมาเราก็มาจัดการตรงนี้ก็ใส่ตัวแปรรับเลย c c ก็เท่ากับ a นะ อันแรกมัน radio หนึ่ง radio หนึ่งเป็นหนึ่งร้อยก็อันแรกหนึ่งคูณ แล้วก็เลือกตัว list box นะ list box หนึ่ง dot select item ไม่มี s เพราะว่าเลือกแบบดูเดี่ยว พอ copy มานะมาใส่ อันนี้ก็เป็น b ถูกไหมอันนี้ a เป็นหนึ่งร้อยอันนี้ b เป็นสองร้อยเดี๋ยวลองดูได้ไหม แล้วก็ใส่ text box หนึ่งมารับค่า เท่ากับ c คราวนี้ลองเล่นดู ใส่หนึ่งก็จะเป็นหนึ่งร้อยใส่สองก็เป็นสองร้อย
ครูอะไรนะคุยกันนะ
ใส่แปดก็เป็นแปดร้อย
พระดีศรีระยองครูดีศรีอาชีวะนะ
ถ้าเลือก
ครูดีศรีอาชีวะ
สองร้อย สองร้อยแปดร้อยพันหก
มีแต่ไปศรีระยอง ครูดีศรีระยอง
นะนี่ก็เรียบร้อยแล้ว การเอา radio นะแบบ list box มาทำงานร่วมกัน